สวัสดีครับเราครับก็เจนโหลนะครับ สวัสดีครับ ห่างหายจากการ cast เกมไปนานมากนะครับ ออกไปถ่ายคลิป vlog นะครับ ไป ใช้ชีวิตตอนที่เอ่อ ได้ใช้เออผมก็พูดไม่ถูกไงว่าใช้ชีวิตยังไง แต่ว่าใช้ชีวิตให้คุ้มค่านะครับ โดยการออกไปเล่นอะไรที่เราไม่เคยเล่นนะครับ เลยไม่ได้มา cast เกมเลย มาวันนี้กลับมาแล้วนะครับ แต่อาจจะไม่ใช่เกมเดิมที่เราคุ้นเคยกันนะครับ เป็นเกมใหม่นะครับ ก็ต้องปรับเปลี่ยนไปตามกาลเวลานะครับ เกมก็ต้องปรับเปลี่ยนไปเหมือนกันนะครับผมหากใครที่รักกันก็คงจะอยู่ดูได้กันอยู่นะครับ ผมรักกันเสมอแหละ ผมว่าไม่มีใครที่ไม่รักผมหรอกใช่ไหม จริงปะวะ <laughs> มาลงถึงพื้นแล้ว โทษทีครับโน้ตบุ๊กผมลอง งอแงโน้ตบุ๊กผมงอแง ไม่ ผมไม่เติมกระสุนหรอก ไม่อัพด้วย เก็บไว้เอาปืนอื่นมีคนลงนะเนี่ยเขารอผมว่าผมผมว่าเขาแบบไม่กระดิกอ่ะมันรอผมเดินไป ใจเย็นใจเย็นครับเขาใส่ใจเย็น พอดีผมใจร้อน <laughs> ว่าเขาไม่เดินว่ะ ผมว่าเขาไม่เดินเอาไหม ผมจะใช้ปืนนี้ชาร์จเดี๋ยวใส่ไว้ปืนนี้ก่อน มันตรงคาร์ดผมด้วย เขาลงตรงนี้ เขาลงตรงนี้จำได้จำได้ อยู่ไหน ออกมานะ มาแล้วมาหาแล้ววิ่งหนีวิ่งหนีวิ่งไล่จับวิ่งไล่จับ วิ่งไล่จับวิ่งไล่จับมามายิงมายิงมายิง <laughs> เสียว หลังเสียวหลังหลอกให้เสียวหลังหลอกให้เสียวหลัง
First blood.
ผมว่านะเขาไม่ขดิกแบบรอไงรอให้คนดันเข้าไป ฉลาดดีฉลาดฉลาดแต่ว่าถ้าแบบเรารู้ทันก็ก็จบ เรารู้ทันเราก็ระวังตัวนะครับ เจอมาเยอะเลยครับแบบแนวแนวแบบว่าลงมาถึงที่แล้วแบบเก็บของแต่แม่งกระดิกนะครับรอให้ศัตรูดันมานะครับเพราะว่า mindset ในหัวจะคิดไว้ว่าแบบถ้าเราไม่ขยับเราก็ไม่ตายถูกไหม
Survival bonus.
อะไรแบบเนี้ย ก็จะไม่ขยับนะครับ รอรอมาดีกว่าอย่างน้อยก็มีชีวิตยาวนานขึ้นนะครับ โอ้ ตกใจหมดเลย ว้าว ตกใจจริงๆนะเนี่ย Q confirm ผมไม่ถนัดพวกสกงสกาครับผม เอ เค ก็ไม่ถนัดนะ เล่นยังไงก็เล่นไม่เก่ง ขออภัยด้วยนะครับ ที่ต้องเปลี่ยนปืน โอ้เก็บของนานอย่างนี้เป็นนักแข่งไม่ได้นะเนี่ย เป็นเป็นเหมือนผมไหมแบบเวลาเราจะเล่นเกมเงี้ยเราต้องจัดของอะไรเงี้ย ผมเป็นคนแบบอึดอัดมากเวลาแบบของในกระเป๋ามันรกอ่ะ <laughs> เราต้องรีบรีบกินรีบเอาออก เออ โอ้ยฮึบแดกเข้าไปร้อนมือไม่ได้หรอก โอ้เกมที่แล้วมันหลก
ทำอะไร
เล่นเกม พี่อัดคลิปอยู่ พี่อัดคลิปอยู่ พี่อัดคลิปอยู่
ใช่
อืม
ผมดูได้
หืม
ดูได้นะ
พี่อัดคลิปอยู่ไง
ผมอยากเล่นด้วยวะ พี่
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวจบเกมนี้เล่นกัน
โอเคครับ
โอเค พี่อัดคลิปก่อนนะ
ครับอ่านเลย
โอเค
ดูเก็บไปสองคิว เอา ตัวนี้ผมตัวนี้ผมยังผมเคยเล่นแล้วนะแต่แบบ
อืม
ผมไม่ได้ใช้อันติมาสักทีเลย
ใช่เหรอ ทำไมอ่ะ
ตายก่อนนะดิ ผมชอบมากที่สุดเลยคือตัวนิวเคลียร์เลย
อ๋อ ดีดีตัวนั้นดี
ดีดีจริง
อืม เดี๋ยวพี่ได้พี่อัดคลิปก่อนนะ
ครับผม โอเคพี่เดี๋ยวผมไปแล้ว
อ่าโอเคครับ
เอ๊ะไม่ไปดีกว่า
ฮะ
ดูก่อน ลุ้นโคตรลุ้นเลย
ไม่มีมีอะไรแล้ว มันไม่มีอะไรแล้วนี่ เดี๋ยวจบแล้ว พี่อัดเสร็จอีกแป๊บเดียวเอง แป๊บเดียวแป๊บเดียว
ไม่มีตรงไหนพี่สิบสามอีกสิบสามตัวนั่น สิบสองตัว
เออ แป๊บเดียวเอง พี่อัดคลิปก่อน
เอาผมไปกันเลย
โอเค แป๊บเดียวแป๊บเดียวเท่านั้นแหละ
ดีครับ
โอเค
ผมไปก่อนดีกว่า
ไอ้ก้อน
เย็ดรูดของยังไว
ไม่ไม่พี่อัดคลิปอยู่ เดี๋ยวพี่ขออัดคลิปก่อน
Personal supplies coming up.
มึงมาเวไหนเนี่ย ใครจ้างมึงมาปะนี่
ไม่มีผมมานั่งดูผมรอพี่เนี่ยแหละผมจะเล่นกับพี่เนี่ย
อืม
นาวีสภาหน้าแปดสิบเมตร
ครับพี่เห็นแล้วครับ
เฮ้ยพี่ตรงไหน
ได้ครับพี่ดีครับผมแล้วผมไปเก็บครับพี่ครับ
ครับของเลยพี่
เดี๋ยวแป๊บนึงเก็บซัพพลายก่อน เฮ้ยหลุด ฮึบเอ้ยสีม่วงโห
มองอร่อยอะเอ้ย
<laughs> อะไรนะ
คูณสองพี่ไม่ใช้คูณสองเอ้า
ไม่มันมันไอ้นี่ไป
ใส่แม็กเลยอ่าเอาไม่ใส่แม็กอีก
แต่ว่าไอ้เงาให้พี่อัพของไง พี่ก็อัพไง
อ๋อครับ นะพี่ไอไอการ์ดสีม่วงน่ะเก็บไว้อัพไอ้คับปืนเนี่ย
เออพี่รู้แล้ว
ของเต็มทิ้งของก่อนไป
อุ้ย มีคนยิงกันวะ
ร้อยแปดสิบนัดพี่เก็บมาใหม่ สองร้อยกว่านัดพี่ใช้หมดไหมเนี่ยพี่
หมดดิ
เกาะเกาะพี่เกาะเกาะ
มีแล้วมีแล้ว
ไม่ไว ไม่วิ่งอยู่จริง
ไม่รู้พี่ก็ไม่รู้พี่ไม่เคยนับสักที
อ๋อ
ว้าว
เยสเคี้ยวหนม
เขียวหนม <laughs> อย่าพูดอย่างนี้นะก่อนเป่าพี่เต็มแล้ว
เอาพี่จะวิ่งออกวงไหมอ่ะ
น้อง เมื่อกี้พี่ลองวิ่งตามลายนี่มาไงเผื่อมีคน
มีตามเฟซป่ะพี่
<laughs> ไอ้ก่อนมึงไปก่อนได้ไหมเนี่ยพี่เล่นขออัดคลิปอยู่พี่อัดคลิปอยู่นี่
ผมมาดูเฉย
งอแงนะมึงนี่
เมื่อไหร่พี่จะตายเนี่ยผมง่วงนอนแล้ว
<laughs>
ผมรอเล่นด้วยเนี่ย เฮ้ย ยังเอาเหลือเจ็ดนัดนะน่ะไม่งั้นไม่งั้นไปหวันแล้ว
Kill bonus.
<laughs> ไปหวันแน่ละ พี่ได้กินขนมป่ะเมื่อกี้
ไม่
โอ้ดีนะมีโอกาสรอดมาได้ แต่พี่บอกเดี๋ยวพี่จะเล่นไหนพี่ใช้เป็นกลยิงไหม
มันอยู่ใกล้ <laughs> มันอยู่ใกล้กูก็ต้องใช้ปืนยิงกลดิ
เมื่อกี้เหมือนผมเห็นพี่ทิ้งอะไรไปวะไออันนั้นอะ
อะไรอะ
เออ
อะไรอะ
อะไรวะ
อะไรล่ะ
ขนมขนมขนมพี่เก็บมาไม่ได้อะมันออกกล้องอะ
อ๋อเหรอ
ใช่พี่
ทำไมของมันเต็มไวจังวะ
โอ้โหใหญ่พี่ทิ้งทำไมใหญ่ดีพี่
นี่เก็บของล่างนี่ไง
ไหนไหนหนมหนม โอ้ยเป่าห้าของครบเลยครบเซต เย็ดหมวกห้าเป่าห้าเกาะห้า เกาะเกาะก่อนแล้วกันตอนเนี้ย เฮ้อเฮ้อ
ดูมึงรำคาญกูดีเนาะ
พี่ช้าผมรอนานแล้วเนี่ย เฮ้ยนั่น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 ใช่ไหมใช่ไหม
ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม้นี่หว่า
พากูหลอนวะแล้วเนี่ย ก่อน
ครับพี่
ไหว้แล้ว
พี่วางผมไหม
กูอัดคลิปอยู่
โอเคโอเคผมเงียบก็ได้
ไม่กูไม่ได้ต้องการให้มึงเงียบกูต้องการให้มึงไปจากตรงนี้
โอ้ ขอดูไม่ได้ไงพี่ลุ้นเนี่ยสามตัวนึง
เนี่ยมาเวน้อยใจใส่กูอีก
เอ้น้อยใจพี่ผมน้อยใจหน่อยวะ พี่ลองส่องตรงหอคอยดิพี่
อุ้ยดูดิเนี่ยเขาเล่นกันแรงมากเลยข้างหน้าน่ะ วึม
เอาว่ะเอาว่ะ เคี้ยวหนมไปละ
เคี้ยวหนมอีกแล้ว เด็กๆไม่ควรเคี้ยวหนม
เมืองหน้าป่ะพี่เมื่อกี้มันนิวเคลียร์เหรอ
ใช่
Survival bonus.
พี่ต้องดูนะนะ น้องก็น่ะจะน้องก็น่ะจะน้องก็น่ะ นอร์เวย์จะน้อง เย็ดลูยังเอา โหดเกิน เฮ้ยเหลือหนึ่งหนึ่งอะพี่
ครับ
สุดจัดสุดจัด
น้องกรณ์ครับกูจะถ้าถ้าถ้าอยากให้พี่ได้ที่หนึ่งน้องกรณ์พี่ขอเล่นก่อนได้ไหมครับ
โอเคครับโอเคเดี๋ยวผมเนี่ยเฮ้ยเฮ้ย เย็นลู
มึง เอางี้นะน้องกรณ์นะ
ครับ
คลิปนี้คลิปเดียวนะ
ครับผม
ที่น้องกรณ์จะนั่งแบบนี้
ครับ
คลิปหน้ากูล็อกประตูแล้วนะ
ครับผม
โอเค
แล้วผมเข้ามาดูไม่ได้เลย
คือพี่เล่นเกมอยากคุยกับคนดูไง
อ๋อครับ
โอเคโอเคครับทุกคนเอาเป็นว่านะครับหากใครชอบคลิปนี้อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับผมแล้วว่าวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับบ๊ายบายครับ
คลิปหน้ากูล็อกห้อง
เราเข้ามา ในก่อนงัด